ซื้อโอริโอกับหนูป๊าป๊ามาม่าก็กินไอศครีมโอริโอ ป๊าป๊ากับหนูกินไอศครีมโอริโอกัน แล้วก็มีช้อนด้วย แม่คะ
ค่ะ
แม่หนูจะมีโอริโอนั่นไหนคะ
แล้วหนูจะมีตังค์ไปซื้อได้ไงล่ะคะ
ก็หนูจะทำการบ้าน ถูสะอาดเลยคะ
ต้องทำอะไรนะ
ถูบ้าน
ถูบ้าน
ทำการบ้าน
แล้วจะมีตังค์เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็หนูจะมีตังค์ไหนคะ
จะมีตังค์ได้ไงก็ต้องทำงานมาม่าก็ทำงานมาม่าถึงมีสตังค์
หนูก็มีสตางค์เหมือนกันค่ะ
ลี่ซินมีสตังค์ได้ไงล่ะคะ
ก็หนูต้องทำการบ้าน ทำงานแล้วก็ถูบ้าน
อืม แล้วที่เราสัญญากันไว้ว่าจะเก็บเงินเข้าธนาคารล่ะคะ
ก็หนูเก็บเงินธนาคาร กับเซเว่น
เอาเงินไปเข้าเซเว่นเหรอลูก
มัน ใช่ค่ะ
เซเว่นไม่ใช่ธนาคารนะคะ
ค่ะ ไม่ใช่เซเว่นนะถึงจะมีตามได้
ผิดแล้ววันนี้หนูเข้าใจผิดนะลูก ธนาคารน่ะเขาเอาไว้เก็บสตางค์แต่เซเว่นน่ะเราไปซื้อของลูก
หนูมีไอศครีมโอริโอนะ
แล้วหนูมีได้ไงล่ะคะ
พ่อหนูมีโอริโอมาม่าไม่มีโอริโอหรอก
ทำไมถึงมามาไม่มีล่ะคะ
ก็มาม่าไม่มีโอริโอไง
อ๋อเหรอ
ใช่ป๊าป๊า
ป๊าป๊ามีไหมอ่ะ
ไม่มีเพราะหนูมีโอริโอหลอดเดียว
แล้วทำไมถึงหนูมีออริโอล่ะคะ
โอริ เพราะหนูโอ มีโอริโอไอศครีมด้วย
แล้วหนูมีได้ยังไงอ่ะ
ก็หนูไม่มีตังค์นะมาม่าต้องให้ตังค์หนูอ่ะ
โอ้ยขอกันง่ายๆแบบนี้ไม่ได้ลูก
ขอตังค์หนูหน่อยที
ไม่ได้
ขอตังค์หน่อย
มามาลิซินฟังมามานะมามามีสตางค์เพราะว่ามามาทำงานมาก่อนแล้วมามาเก็บเงิน
อือไม่ใช่หนูมีตังค์มาเก็บเงิน
หนูเก็บเงินจากไหนล่ะ
พ่อหนูมีตังค์
แล้วเอาตังค์มาจากไหนอ่ะ
มาม่าไม่มีตังค์
อ๋อเหรอแล้วลิซินมีตังค์มาจากไหนล่ะ
พ่อหนู จานมาม่าก็ไม่มีจาน
โอ้งั้นงี้มาขอลิซินได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้เพราะหนูมีจาน
โอ้เหรออุ้ยลิซินหมามาผ่านเนี่ยธนาคารอะไรคะ ช่วยดูให้หน่อยเนี่ยเห็นไหมธนาคารอะไร ธนาคารอะไรหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่เราไปกันอะธนาคารอะไรคะ
เออเขาคะแนนกันหรือดัดเสียงดัด
ธนาคารอะไร
ใช่นะคะเสียก่อนนะ
กสิกรหนูเหรอแล้วหนูจะได้ไปอีกป่ะ
หนูไม่อยากไปอีกอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็หนูมีเซเว่นอ่ะ หนูมีร้านขายเซเว่น ไอศครีมโอรีโอด้วย เพราะหนูมีตัดมาม่าไม่มีตัด
แต่ลิซินยังไม่เคยทำงานลิซินจะมีสตังค์ได้ไงอ่ะ
หนูคอยค้านานอ่ะหนูมีคอมพิวเตอร์
หนูทำ หนูมีคอมพิวเตอร์ด้วยเหรอ
ถอด
โอ้
ไม่ให้มาม่า
แล้วลิซินมีสตังค์ลิซินจะเลี้ยงมาม่าไหมเนี่ย
ตอนแรกมาม่าสิถ้ามาม่าเป็นโนน่ะมาม่าต้องเป็นโนสิ ถ้าหนูเป็นโนกับมาม่าหนูต้องเป็นโนอ่ะ
อืม
วันนี้หนูต้องเป็นโนน่ะ
ค่ะ
อาตุ๊กตาหมีอ่ะ
ค่ะลูก
ตุ๊กตา มาคะอะไรกิน ไอศครีม
แม่งขับรถ
อะไรกิน อะไรกินไอศครีมโอรีโอ
ค่ะค่ะโอริโอทั้งตลอดทางแล้วลูกหนู bye bye ก่อน bye bye กล้องให้มาม่าก่อน
บ๊ายบาย
ถึงบ้านละ